Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ มาลุยต่อเลยนะด่านนี้ เอ่อ กรงเล็บแมวแชมเปี้ยนชิพนะครับ ขั้นที่ห้า unit ที่มีค่าเรียกต่ำ มีหน้าแดงนะครับ แต่ตัวที่คือหน้าแดงไม่น่ากลัวเท่ากับไอ้คิงคอง คิงคองตบไว้ไว อ่ะ ลองดูครับ จะผ่านได้ไหมไม่รู้ แมวที่ให้มาก็จะมีแมวธรรมดานะครับ แมวยางรบ อ่า แมวแทงนั่นแหละ แล้วก็แมวขาเรียวนะครับ อีกตัวที่ให้มาเป็นพิเศษก็คือ วอคิลี่นะ จะผ่านมันไปได้หรือเปล่า เป็นด่านที่ต้องใช้ความคิดสูงมากเลยอะ ด่านในกรงเล็บแมวแชมเปี้ยนชิพเนี่ย คือบางทีถ้าเราปล่อยจังหวะพลาดก็คือจบเลยครับ จบแบบจบเฮ ไปวาคิลี่ ลุย จิ้มให้ไส้แตกเลยนี่ อืม นี่ยังไงยังไง จิ้มอีกที อ่ะ เอาให้หมด เอาให้ อย่าให้หยุดครับ คือต้องจัดการไปทีละสเต็ปอะ แต่ว่าบางด่านนี้ต้องใช้เวลาในการเล่นนะ เพราะว่ามันตึงมากจริงๆนะครับ ถ้าเราพลาดก็คือพลาดเลยอะ ดีอย่างเดียวที่ว่าด่านมันไม่ใช้พลังงานครับ มันใช้ส่วนพลังงานในการเล่น ดังนั้นเนี่ย จะเล่นกี่รอบก็ได้จนกว่าคุณจะชนะ แต่ปัญหาคือจะชนะตอนกี่โมงแค่นั้นเองนะ และด้วยความที่มันกำหนด line up มาให้ครับ มันก็เลยทำให้เราแบบไม่สามารถเลือกกองทัพได้ ก็ต้องใช้แมวที่เขากำหนดมา อย่างในทีมนี้นะครับ ให้มาแค่สี่ตัว ถ้าเป็นเราเราจะจัดแบบนี้ไหมล่ะ ไม่ ผมมาไม่คนนึง อย่างน้อยๆต้องเอาตัวอย่างอื่นมาด้วยนะครับ แบบนี้น่าจะชนะแล้ว วาคิลี่ จิ้มเร็วๆหน่อยลูก อืม ดีแน่ คือถ้ามาถึงป้อมแล้วยังไงก็ชนะ ถ้าจัดการ เอ่อมอนตามสเต็ปได้นะครับ แต่จริงๆนะยาก ที่เห็นว่าเล่นง่ายแบบนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ได้ความเป็นผู้นำมาสามอัน อันนี้เราต้องเล่นเองสินะ เอ้ย หมูป่าแดงเหรอ อ๋อ ต้องเอาธาตุแดงมาแล้วอะ เอาตัวสู้ธาตุแดงมา คือไอหมูป่าแดงเนี่ย ตั้งแต่เล่นมาผมว่าธาตุแดงไอหมูป่าแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ มันโจมตีไวไง งัดไวมาก เรายังตราตรึงอยู่กับด่านดวลหนึ่งต่อหนึ่งอยู่ครับ ที่หมดอาหารแมวไปประมาณ สี่ร้อยกว่าป่อง <laughs> เดือดมากด่านนั้น กรงเล็บแมวแชมเปี้ยนชิพ มีแรดมาด้วย แต่ถ้าเราจัดการได้ก่อนที่มันจะเรียก หมูป่าแดงได้ก็มีโอกาสชนะสูงนะ เห็นเขาว่ากันว่าเฮดิสก็คือเป็นตัวที่ โปรเทค เขาเรียกว่าอะไรนะ มีพลังป้องกันสูงมากๆนะ เลือดเยอะมากๆใช่ไหม ยังแพ้ ยังโดนเสยไม่กี่ที เอ้า ไม่ออกเลย <laughs> ฉัน โอ้ย ตัวแพทินัมว่ะ เดี๋ยวไปสุ่ม เดี๋ยวไปสุ่ม ยังไม่ใช่คลิปนี้ แต่เดี๋ยวไปสุ่ม ทดสอบขั้นสะ โอ้โห บันบันแดง อย่าลืมตุนเงินไว้เยอะๆ เทคนิคก็คือต้องตุนเงินใช่ไหม ก่อนทะลวงเข้าไป เออ เอ้ย ตัวอะไรอะ หลังจากบันบันนี่คือตัวอะไร อึ๊บ มีแหลกนะ มีแหลก มีแหลกได้ยังไง ตัวอะไรอะ ทำไมมันดูเท่จังเลยวะ มันเหมือนตัวการ์ตูนในยูกิโออะ การ์ดเกมยูกิโอนะครับ ว่าจะไปเล่นบนเครื่องเกมบอย จะมีคนดูหรือเปล่า ไม่รู้ เอ่อ คลิปนี้ทำตอนตื่นนอนนะทุกคน <laughs> เพราะว่าถ้าไปทำตอนกลางวันตอนเที่ยงนี่คือแบบเสียงรบกวนน่าจะเยอะกว่านี้มากๆ ต้องค่อยๆเตะไป คือไอ้ ขาเรียวมาโจมตีเดี่ยวเนาะ แต่ว่า เอ้ย เดี๋ยว ทำไมมันยืนแล้วมันเป๊ะจังวะ น่ะ ไซเบอร์ เอ่อแมวไซบอร์กอะ แมวไซบอร์กพอไปยืนกับไอ้ขาเรียวแล้วมันเป๊ะจัง ถ้ามันอยู่ในแบบระนาบเดียวกันนะ เอ้ยเอ้ยป้อมแล้วเฮ้ย ไหนปะ <laughs> มันแบบ เออมันรูปร่างนะ มันทำมาเพื่อ มันเกิดมาเพื่อกันและกันนะครับสำหรับ แมวไซ บอกกับแมวขาเรียวเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชม มันตีป้อมอยู่เนี่ยอืมเกือบแล้ว ผมต้องปล่อยอะไรยังไงวะเนี่ย คือบันบันแดงไง แต่ว่าไอ้บันบันอะกว่าเอ้ยไม่ใช่บันบัน บาฮามุดเราโจมตีช้าไงไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยเท่จังเลยอะเหมือนตะขาบ <laughs> เหมือนตะขาบเลยอะ ตะขาบมีปีก มังกรแหละมันเป็นมังกรแต่มังกรอะไรวะ อือหือมันมาแล้ว ขอดู damage หน่อยโจมตียังไง โอ้ เฮ้ยเท่ เฮ้ย เฮ้ยอยากได้ตัวนี้ แต่มันต้องไปเอาที่ไหนอะมันต้อง <laughs> มันต้องไปเล่นด่านไหนถึงได้ตัวนี้วะ แล้วแมวบางตัวคือแบบเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นด่านนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามีตัวแบบนี้ด้วย มีในนี่ไหมอะมีใน ตู้แพลทินัมไหมสุ่มไม่ได้ทีดิ อยากได้เท่จังเลย โจมตีพื้นที่ปะไม่แน่ใจด้วย บาฮามุดโจมตีสิลูก ปัญหาคือเนี่ยมันต้องเอาให้จบตอนเนี้ย ถ้าสมมติเราจัดการไม่ได้นะมันบันแดงไม่ได้แล้วก็สองตัวนี้ตายก่อนก็คือจบเลยนะ โอ้ ตะขาบผมก็คือแบบโจมตีและโจมตีอีกนะบาฮามุดนี่คือยืนนิ่ง บาฮามุดเออเอาเอาให้โดนนะเว้ยอย่ากระโดดกระแทก อือหือ แปลงเป็นร่างสามเลยได้ไหม <laughs> บางทีก็เดือดนะเอาจริงดัน อ้าว โอเค โอเคชนะ แบบนี้เรียกว่าชนะหรือเปล่าอะ แพ้มั้งเนี่ยชนะอีกแล้ว มันคือการชนะ ซุ่มเข้าไป เมื่อกี้ได้ตกแพลทินัมนะทุกคน เออตาฟ้าต้องมาแล้วไหม <laughs> ตาฟ้าต้องมาแล้วล่ะ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะตาฟ้า เอาตัวอะไรก็ได้ขอตัวที่เก่งกับ ธาตุ ธาตุอะไรดีวะ ที่ฉาบได้อะฉาบ ที่สู้กับตัวไอ้นั่นได้อะธาตุซากได้ก็ดี อ่าหมดแล้วจบไปอีกหนึ่งด่านต่อด่านที่หกเลยครับ เออ อ่ะหือ โหไซโคนแดง แช่แข็งและชะลอรับมือ ไซโคนแดงนะ เอ๊ะหัวเหม่งนี่แมวพระใช่ไหม เฮ้ยแมวอาบน้ำเอามาใช้ด่านนี้ได้ด้วยเหรอ ไอตัวสี่แมวอะไรวะ ลองดูลองดู แมวพระไม่ใช่เหรอ ตัวเนี้ยแมวภิกษุเออเก่งกับธาตุลอย คือยังไงอะคือต้องเอา แคนเอ้ยแต่ว่าแคนแคนถ้าตบแล้วนี่คือยังไม่ได้ตังค์นี่ว่ะ <laughs> มันยังไม่ได้อัพ talent นะปัก แหมตบเดียวหายเลย เอาแล้วมันต้องเอาตัวไรโซ่อะ เนี่ยต้องเอาสามตัวนี้ครับสองตัวนี้ก่อนนะ คือต้องเอาตัวที่มันมันชะลอได้ ภิกษุกับ ชาแมนนี่ ใช่ไหมมันคือแมวชาแมนปะ เนโครเฟียอะไรสักอย่างไม่รู้อะโอ้โหไซโคน ใจเย็นๆตายเป็นแบบ ดูดิมันทยอยตายแบบโอ้โห วิญญาณล่องลอยลอยละลอยลอยละล่องละล่องละลอย ลอยเข้าไป แมวอาบน้ำเหรอ โจมตี เออผมเคยอ่านอยู่นะว่าโจมตีมหาศาลด้วยนะ damage มหาอ่ะเอ้า ก่อนจะโจมตีก็คือตุยก่อน เฮ้ย แม่ภิกษุคือชะลอเหรอ ใช่ไหมหรือหยุดเวลาเนี่ยมันต้องมีสักตัวเนี่ยสองตัวเนี่ย อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งใจเย็นๆโปรดใจเย็นๆรอก่อน เฮ้ยมันหยุดจริงๆนะไซโคนมันหยุดครับ แสดงว่า เนี่ยไม่ภิกษุก็ แมวอีกตัวหนึ่งอะ แมว แมวอะไรที่มันมีเขาเนี่ย ไม่เคยได้เอามาใช้เลยเฮ้ยถ้ารู้ถ้ารู้ว่าชะลอแบบนี้น่าสนใจนะแต่เรามีตัวที่น่าใช้มากกว่าไง เออแมวแอปเปิลก็หยุดเวลานะ ไอ แมวอะไรนะแมว แมวซูชิก็ชะลอ โอเคไปแล้วเรียบร้อยแบบนี้ชนะครับ แต่ใช้เวลาในการเล่นพักใหญ่เหมือนกันนะไซโคนะครับมาแบบน่ากลัวมากเลยแบบจะถึงป้อมอยู่แล้ว อืม แล้วแมวว่ายน้ำนี่ก็คือเก่งมากนะไม่มีน้ำก็ยังว่ายได้ว่ายทะลุไม้ไปเลยนะ <laughs> สุดยอด ปับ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  เรียบร้อยครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ได้ความเป็นผู้นำสาม ด่านต่อไปนี่แหละที่เราต้องจัดทัพเองนี่แหละนะ อ่ะอ่ะ อ๋อ เพิ่งเข้าเกมมาใหม่ <laughs> งง ทำไมมันเด้งออกมา โอเค ค่อยๆเก็บไปครับ มา ดึง ทดสอบเลื่อนขั้นที่สอง เอ้า เอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนมีรอยสองตัว ต้องจัดทัพใหม่อะ อืม ต้องเอาตัวที่สู้ธาตุลอยด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอจัดแป๊บนึงนะ เอเลี่ยนนี่ต้องเอาเป็นร่างสามครับ ผมไปเล่นด่านไหนมาเนี่ยเนี่ย น่าจะเป็น เอ๊ะ ร่างสามสิเว้ย เออ ต้องร่างสาม นั่นแหละ ใน มีร่างสามไม่กี่ตัวของผม เออ รายการโปรด ตัวไหนดี ธาตุลอยก็ต้องเอาแมวปลากระโดดนี่แหละ อย่างน้อยๆก็ต้องเอา รับตีนหนึ่งตัวสองตัว แมวปลากระโดดตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง ไปลุย รางวัลได้อะไรนะเมื่อกี้ลืมกดดูด้วย เผื่อได้ตั๋วแพลตินัมอีกใบหนึ่ง ขอให้ได้ตัวดีๆเถอะนะ อยากได้ตัวอะไร ก็อย่างที่บอกอยากได้กระโองเงาครับ แต่มันน่าจะได้ยากมากๆครับ เพราะว่าเราได้มาเยอะแล้วไง ได้มาจนแบบ ได้มาเกินคนแล้ว ได้มาเกินพอดีแล้ว ต่อจากนี้ไปก็คงต้องใช้ดวงอย่างเดียวครับ ไปลุย นี่เจอแมวปลากระโดดเลย คือถ้าเอาแมวเซตของเราไปสู้ยังไงก็ชนะนะ เอ่อ ต้องใช้คำว่ายังไงก็มีโอกาสชนะ แต่ถ้าเขาจัดมาให้เนี่ย โอ้โห มันต้องลุ้น โอ้ย นกมาร้องตรงนี้ทำไมเนี่ย นะ แต่ก็ทำให้รู้ว่าตอนนี้กำลังเช้า โอเค ทุกคนผ่านแล้วครับ แจกอะไรวะ ตัวแมวยี่สิบใบ โอ้โห แจกมหาศาลมาก โอเค ทุกคนงั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะ ด่านอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ไปก่อน บ๊ายบาย
ถ้าไม่มีเธอวันนั้นคงไม่มีฉันวันนี้ ขอบคุณที่เธอที่ฉันดีกับฉัน ขอสัญญาเลยนะ ว่าคงมีสักวัน ที่ฉันจะตอบแทนเธอด้วยรักและหัวใจ นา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  นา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